สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Khunjeab Channel นะคะ วันนี้จะพามาพบกับเจ้าตัวนี้เลย กลมๆ น่ารักไหม เขาก็คือกิ้งกือกระสุนนั่นเอง กิ้งกือกระสุนหรือกระสุนพระอินทร์นะคะ ช่างตั้งชื่อจังเนาะ มักจะพบเห็นเจ้ากิ้งกือตัวนี้นะ ตัวอ้วนๆ ตัวอ้วนๆ ถ้าหากว่าสะดุ้งตกใจแล้วก็จะขดตัวเป็นกลมดิกดิกดิกแบบนี้เลยนะคะ ถ้าหากว่ารู้สึกว่าปลอดภัยแล้ว ก็จะคลายตัวออก ค่อยๆคลายตัวออกแบบนี้ แล้วก็เดินทางต่อไปเฉยๆอย่างนั้นแหละ มักจะพบเห็นในช่วงหน้าฝนนะคะ เพราะว่าเขาจะชอบมากเลยที่ชื้นๆแฉะๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็อาหารของพวกเขาก็จะเป็นพวกเศษใบไม้ใบหญ้าที่ทับถมกันชื้นๆแฉะๆอยู่ตามป่านะ ถ้าเวลาเดินป่าหรือว่าไปชมธรรมชาติอะไรแบบนี้ค่ะ ตามเขาตามป่าก็จะเห็นพวกเขาอยู่นะคะ จะตัวอ้วนๆ จะจะเป็นลักษณะเหมือนกิ้งกือ เราเห็นกิ้งกือจะเป็นกิ้งกือตัวยาวๆใช่ไหมคะ แต่อันนี้เขาจะตัวสั้นมากเลยนะ สั้นๆแบบนี้ค่ะ กลมๆดิกๆ <laughs> ตัวเล็กๆ น่ารักไหม ก็เพราะว่าความตัวกลมของเขานี่แหละค่ะ กลมดิกๆแบบนี้ก็เลยได้ชื่อว่ากิ้งกือกระสุนนั่นเองนะ หรือว่าบางคนก็เรียกกระสุนพระอินทร์นะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวนะคะ ช่วงฝนตกเยอะๆ ช่วงนี้เลยที่เขาจะออกมาเดินเดินเดินให้เราได้เห็นบ้างนะ <laughs> เห็นไหม ต่อไปถ้าไปเจอเจ้าตัวนี้จะได้รู้ว่าเขามีชื่อว่ากิ้งกือกระสุนหรือกระสุนพระอินทร์นะ ถ้าหากว่าได้เจอพวกเขาก็ปล่อยให้เขาเดินเดินเล่นไปตามธรรมชาติของเขานะ ไม่ต้องไปจับไปแตะไปต้องไปหยิบมาดูซิว่าเอ๊ะมีกี่ปล้องกี่ปล้องเขี่ยเขี่ยให้เขาขดเป็นกลมกลมอะไรประมาณนี้นะ ไม่ต้องทำนะคะทุกคน ปล่อยเขาไว้ตามธรรมชาติแบบนี้ สัตว์โลกสวยงาม อย่าไปยุ่งกับเขานะ มีแค่นี้จริงๆ มีแค่นี้กิ้งกือกระสุน อยากจะบอกแค่นี้แหละ ว่าเขาชื่อกิ้งกือกระสุน หรือกระสุนพระอินทร์ จบนะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้จนจบนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ป้าด้วยนะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ